ในปีงบประมาณ 2556 จึงเป็นปีของการวางโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีสร้างสรรค์ของกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อรองรับต่อการก้าวไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยฐานทางวัฒนธรรม จากแนวคิดในการบูรณาการข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกันในรูปแบบเว็บพอร์ทัลและออกแบบการให้บริการข้อมูลทางวัฒนธรรมในเชิงรุกตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไป สำนักเทคโนโลยีกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เปิดตัวเว็บไซต์ใหม่ทั้ง 3 เว็บไซต์ ได้แก่ 1. mculture.go.th เพื่อการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นทางการในภาพรวมของกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานในสังกัด 2. ilovethaiculture.com เว็บท่าเพื่อการประชาสัมพันธ์ข้อมูลสำหรับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ และ 3. thaiculture.in.th เพื่อการรวบรวมองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมและแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้บริการข้อมูลเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 84 เส้นทาง ครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงให้เห็นการทำงานในเชิงรุกของกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะนำองค์ความรู้และทุนทางวัฒนธรรมของไทยไปต่อยอด เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจบนฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกับความสุขอันเกิดจากความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย I love Thai culture.